สวัสดีครับทุกคน ผมท็อปจาก ZoomCamera นะครับ วันนี้เนี่ยที่จะมาเล่าให้ฟังนะ เป็นเรื่องของเจ้านี่ Sandisk Extreme Portable SSD นะครับ ก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์แบบพกพาแบบ SSD ตัวนี้เนี่ยผมได้มาทดลองใช้นะครับ สักพักหนึ่งแล้วก็ได้ลองเอาไปใช้มานะครับ แล้วก็คือผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความชีวิตดีขึ้นอยู่หน่อยๆว่ะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือประเด็นหลักจริงๆนะคือวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการมี SSD ใช้ร่วมกับการทำงานของเราอ่ะมันดีขึ้นยังไงนะครับ แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะรีวิวเจ้านี่ไปด้วยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงแรกๆเนี่ยผมจะ test ให้ดูนะครับว่าความเร็วในการใช้งานจริงของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยจะแชร์ให้ฟังว่าที่ผมเอาไปใช้มาเนี่ยผมไปใช้แบบไหน แล้วก็มันทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันสะดวกรวดเร็วขึ้นได้ยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอโฆษณานิดนึงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จัก ZoomCamera นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องดิจิตอลประกันศูนย์ทุกยี่ห้อเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์การถ่ายภาพที่มีให้เลือกอยู่มากที่สุด ถ้าเกิดคุณหาของที่ไหนไม่ได้ ลองมาหาได้ที่ ZoomCamera นะครับโอเค อันนี้มันกล่องเปล่านะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยผมเอาไปเสียบไว้ตรง นี่เดี๋ยวดึงออกมานี่ ตัวมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือตัว SSD นะเล็กมากเลยนะครับ ลองดูเทียบไซส์กับขนาดมือของผมเนี่ยมันแบบ อันนิดเดียวเองนะ เข้าไปอยู่ในฝ่ามือได้เลยเนี่ย คือเจ้านี่นะครับ หนักแค่ 38.9 กรัมเท่านั้นเองนะครับ คือมันเบามากเลย ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับร้อยสายต่างๆนะครับ ใครจะติดตะขอห่วงห้อยอะไรก็ได้นะครับ ผิวตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติก นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นผิวสัมผัสแบบยางๆ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือไอเนี่ย ฝุ่นติดง่ายมากเลย คือมันจับแล้วมันถนัดมือนะ มันหนืดติดมือดี แต่ว่าฝุ่นมันติดง่ายมากเลยครับ คือใส่กระเป๋ากางเกงไปเนี่ยแล้วดึงออกมา โอ้โห ฝุ่นติดพรึบเต็มเลยนะครับ แล้วก็เอาออกยาก เพราะว่าผิวมันเนี่ยหนืดนะครับ แต่ว่า คือถ้าเอาการใช้งานอะ ฝุ่นมันจะติดเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ <laughs> นะครับ คือฝุ่นมันไม่ได้เข้าไปข้างใน อย่างตัว Sandisk ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูที่มุมกล่องเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาระบุไว้ว่าความเร็วสูงสุดมันคือ 550 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ทีนี้ในการใช้งานจริงนะครับที่ผมทดสอบด้วยโปรแกรม Crystal Disk Mark เนี่ย ความเร็วในการอ่านอ่ะมันจะอยู่แถวๆแบบ 400 ปลาย 500 500 ต้นๆ แถวๆนี้นะครับ ความเร็วในการเขียนจะอยู่แถวๆ400 กลางๆ ถึง 400 ปลายๆ นะ แต่ทีนี้ อยากให้ฟังกันไว้นิดนึงว่า คือผมเนี่ยใช้กับคอมหลายตัวนะครับ ทั้งเจ้าโน้ตบุ๊ก2ตัวที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็มี PC ที่บ้านอีกด้วย คือเวลาทดสอบในแต่ละตัวเนี่ย ความเร็วมันจะสูงสุดมาไม่เท่ากันนะครับ คือผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอม แต่ว่าผมเดาว่าฮาร์ดแวร์ที่อยู่ในคอมแต่ละตัวเนี่ยมันอาจจะรองรับความเร็วได้แตกต่างกันนะครับ อย่างเจ้าตัว 2 ตัวข้างหลังเนี่ยอาจจะได้แบบ 400 440 470 อะไรเงี้ยแล้วแต่ครั้ง แต่ถ้าใช้กับ PC ที่บ้านเนี่ยอาจจะมีแบบ 480 500 อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ย คือไอความต่างไม่กี่สิบเมกะไบต์เนี่ยผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ คือมันแบบมันก็เร็วอยู่ดี แล้วก็ไม่รู้เห็นรู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรเลย ผมลองทดสอบ Copy ไฟล์นะครับ ขนาด 56 กิกะไบต์ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับ 5 นาทีประมาณนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนแบบเดิมที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะใช้ประมาณ 10 นาที ก็คือประหยัดเวลาไปได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้ถ้าจะพูดกันตรงๆเนี่ยไอ้ความเร็วแบบนี้มันก็คือความเร็วของ SSD ทั่วๆไปนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่มันโดดเด่นกว่า SSD ตัวอื่นคือมันมีมาตรฐาน IP55 นะครับ IP55 ก็จะสามารถป้องกันละอองน้ำป้องกันฝุ่นได้ ป้องกันการตกกระแทกได้ 2 เมตรนะครับ อย่างตอนนี้ผมนั่งอยู่เนี่ยน่าจะสูงประมาณเมตรนิดๆ ผมสามารถแบบปล่อย เนี่ยตกพื้น นะครับ แล้วก็อยู่ไหน เนี่ย ยังอยู่ดีนะครับ จะโยนอีกทีก็ได้ นะกลิ้งไปไกลเลยคราวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ และสภาพมันก็ยังปกติดีอยู่นะครับ อุ้ยทำตกอะไรเงี้ย โอ้ ตกไปหลายทีแล้ว <laughs> ก็คือการที่เขามีมาตรฐานนี้นะ มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า คือเวลาเราพกไปไหน มันรู้สึกว่ามันทนทานดีนะครับ การเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับทำผ่านพอร์ต USB Type C นะครับ เป็น USB 3.1 Gen 2 แต่ว่าถ้าเกิดคอมของใครนะครับไม่มี USB Type C นะครับเขาก็มีอะแดปเตอร์ Type C เป็น Type A มาให้นะครับ ก็เสียบช่อง USB ตามปกติได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ความเร็วมันเต็มๆ คุณก็จะต้องเสียบช่อง USB 3.1 Gen 2 เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามือถือของใครนะครับมีช่อง USB Type C เนี่ยก็สามารถเอาไปเสียบได้เหมือนกัน สมมุติว่าคุณมีมือถือ Android สักเครื่องหนึ่งแล้วมีช่อง Type C ก็เอาอันเนี้ยเสียบปุ๊บเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถโยนไฟล์เข้าไปหรือว่า Copy ไฟล์ออกมาเข้ามือถือได้เลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้กับทั้ง Mac และ Windows นะครับ แกะกล่องออกมาเนี่ยมันจะ format มาเป็น exFAT เลยนะครับ คือ exFAT เนี่ยเป็น format ที่สามารถรองรับได้ทั้ง Mac และ Windows ก็คือสามารถเสียบใช้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปกด format ใหม่นะครับ ทีนี้มาถึงช่วงประเด็นที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังนะครับ หลังจากที่ได้เอาเจ้า SSD ตัวนี้ไปใช้งานมา เล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ทำงานบน external hard disk นะครับ ก็คือเนี่ย ฮาร์ดดิสก์จานหมุนอย่างเงี้ยเป็นก้อนๆเป็นตั้งอย่างนี้เลยนะครับ ปกติผมเป็นคนที่ทำงานหลายที่นะครับ เพราะเราก็จะแต่งภาพตัดวิดีโออะไรเงี้ย มันก็จะมีทั้งการทำงานที่เราทำที่ซูมนะครับ แล้วก็เราเอางานกลับไปทำที่บ้านไปแต่งรูปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าจะให้แบกโน้ตบุ๊กกลับไปทำที่บ้านเนี่ยมันก็หนักใช่ไหมมันต้องแบกทุกวี่ทุกวันนะครับ ก็เลยอาศัยว่าเอางานเนี่ยใส่ external แบบนี้แล้วก็เอากลับบ้านนะครับ อย่างเช่น Lightroom ในเครื่องผมเนี่ยก็จะถูกตั้งไว้ให้ save catalog ไว้บน external พวกนี้นะครับ แล้วก็พอกลับบ้านแล้วก็เอา external กลับไป แล้วก็เอา Lightroom เนี่ย import catalog แล้วก็นั่งทำรูปต่อ มันก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้จากหลาย ๆ ที่โดยที่แบกแค่เจ้าก้อน ๆ พวกนี้พอนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาเลยนะครับก็คือเจ้าพวกนี้มันช้า เดี๋ยวนี้ไฟล์ RAW กล้องนะครับความละเอียด 30-40 ล้านพิกเซลเนี่ยมันใหญ่มาก แล้วยิ่งไม่ต้องพูดถึงวิดีโอเลยนะ กว่าจะ import เข้าไปกว่าจะโหลดกว่าจะอะไรเนี่ยโอ้มันอารมณ์เสียบางทีคนกำลังจะทำงานต้องมารออะไรพวกนี้มันอารมณ์เสียมากนะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนนะครับมาเป็น SSD เนี่ย โอ้โห คือชีวิตมันแบบ มันดีเลยชีวิตมันฉบมันดีมากนะพอเป็นอันนี้เนี่ยมันก็โหลดไฟล์ต่างๆได้เร็วนะครับ มันแทบจะไม่รู้สึกว่าเราทำงานอยู่บน external hard disk เลยนะครับ มันเหมือนกับเราเซฟไฟล์ในเครื่องตามปกติเลย และอย่างต่อไปนะครับก็คือการความสะดวกในการพกพาแล้วก็ความสบายใจนะ เอาเรื่องการพกพาก่อนจะเห็นว่ามันเล็กกว่ากัน มากเลยนะครับ เจ้าเนี่ย ก้อนนี้กับก้อนนี้เนี่ย ขนาดมันคนละเรื่องเลยนะครับ ความหนาน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่เรื่องพกเนี่ยผมไม่เท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าไอ้ external แบบเดิมอ่ะมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับก็พกได้ แต่เจ้านี่มันแค่แบบเบากว่าเท่านั้นเอง แต่เรื่องความสบายใจตอนที่พกเนี่ยต่างกันเยอะมากนะครับ คือเจ้า external แบบเดิมที่เป็นจานหมุนเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนที่ขยับได้อยู่ข้างในเยอะนะครับ แต่ว่าเจ้าเนี่ยมันไม่มีนะครับ มันจะเป็นแข็งๆ เป็นแผ่นๆ ไม่มีอะไรขยับได้เลยนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่มันจะเสียหายมันจะมีน้อยกว่า คือเจ้าพวกนี้ถ้าเกิดว่าพกไปไหนมาไหนทุกวี่ทุกวันนะครับ สักวันหนึ่งมันจะลาจากเราไปจนได้นะครับ มันเป็นธรรมชาติของผมก็เคยเสียเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมีงานอยู่ข้างในแล้วมีสำรองข้อมูลไว้ก็โอเครอดไป ถ้าไม่มีก็น้ำตาแทบไหล แต่ว่าพอเป็นพวกนี้เนี่ยมันทนกว่าเยอะนะครับ ผมสามารถแบบเนี่ยโยนทิ้งอย่างเงี้ย นี่มีงานผมอยู่ข้างในด้วยนะ คือที่กล้าทำเพราะว่าทำหล่นไปหลายทีแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่เป็นไร <laughs> มันโอเค <laughs> อย่างเวลาผมพกพาพวก external hard disk แบบเดิมนะครับ เวลาใส่กระเป๋าเนี่ยผมจะระวังมาก ก็คือจะพยายามหาจุดที่ มันจะไม่กลิ้งไปกลิ้งมา คือตัวนี้ก็คือโยนใส่กระเป๋าไปเลย มันจะกลิ้งไปกลิ้งมายังไงก็ได้ คือรู้สึกว่ามันพังยากกว่า มันไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับ ที่ว่ามาก่อนอันนี้เป็นข้อดีซะเยอะนะครับ ส่วนที่ผมรู้สึกว่าเป็นจุดด้อยเนี่ยก็คือราคานะครับ เจ้านี่ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันขนาด 250 กิกะไบต์นะครับ ราคาเนี่ยเพียงพอจะซื้อฮาร์ดดิสก์จานหมุนแบบเดิมขนาด 4 เทราไบต์ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการจ่ายเงินเพื่อเอาความเร็วความสะดวกในการพกพาแล้วก็เรื่องของความทนทานมากกว่านะครับ โดยที่เรายอมแลกกับความจุที่มันน้อยลง แต่ทีนี้เนี่ยผมเองก็ใช้แค่ 250 กิกะไบต์เนี่ยแหละ เวลาใช้งานเนี่ยผมจะเอางานที่กำลังทำอยู่นะครับใส่บนเจ้าตัวนี้ แล้วก็ทำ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 ไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วนะครับก็คือย้ายไฟล์ไปเก็บใน external hard disk ปกตินะครับที่มันมีความจุสูงกว่า ก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้โดยสรุปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวทุกคนเองเนี่ยใช้งานแบบไหน ถ้าเกิดคุณทำงานแบบผมที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เปลี่ยนไปใช้ SSD เถอะมันชีวิตมันจะดีขึ้นเยอะมาก มันทำงานสบายทำงานง่ายขึ้น แล้วไม่ต้องมาอารมณ์เสียกับการรอโหลดไฟล์ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ คุณแค่อยากได้ฮาร์ดดิสก์เอาไว้เก็บงาน เก็บรูป เก็บวิดีโอนะครับ ซื้อฮาร์ดดิสก์ปกติก็พอแล้ว ฉะนั้นก็ลองถามการใช้งานของตัวเองดูนะครับ ว่าตัวเองใช้งานแบบไหน และสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดทุกคนสนใจเจ้า Sandisk Extreme Portable SSD ตัวนี้นะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ที่หน้าร้าน ZOOMCAMERA ทุกสาขานะครับ รวมถึงลิงก์หน้าเว็บด้านใต้คลิปที่ผมจะแนบเอาไว้ให้นะครับ และอย่าลืมว่าทุกคนสามารถติดตามพวกเรานะครับ ผ่านช่องทาง YouTube Facebook ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ คลิปนี้ก็จะต้องขอลากันไปเท่านี้นะครับ เราไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรีวิวอะไรรอติดตามกันด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ